สวัสดี
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิง Patitta โลหิตรัตนาวันนี้ อายุ หก ปี โรงเรียนเซนต์โยเซฟบางนา
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงเจนสตาโลหิตรัตนะ โลหิตเจนสตาโลหิตรัตนะ อายุ เก้า ปี อยู่โรงเรียนเซนต์โยเซฟบางนา เดี๋ยวพูดวันนี้
วันนี้หนูในงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง
ห้าสิบสาม
ห้าสิบสาม ค่ะ
โดยภายในงานมีนิ นิชันต่างๆไว้มากมาย และเพื่อนๆที่ตอยักษ์
และเพื่อนๆที่อยากลองมาเป็นนักข่าวรุ่นจิ๋วก็ขอเชิญมาพบกันได้ที่
บูธ
บูธโลกดิจิตอล
ตั้งตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบสอง สิงหาที่ไบเทคบางนากิจกรรมดีๆ
กิจกรรมดีๆอย่างนี้ไม่ควรพลาดและอย่าลืมมาเที่ยวชมกันกันนะครับ กันนะคะ
กันนะคะ